โอเคมาข้อสิบสี่นะครับเขาบอกว่าในการผลิตซอสปรุงรสจากกากถั่วเหลืองนะครับมีแคลเซียมร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า โดยมวลนะครับจำนวน ยี่สิบ ตัน เอ่อขั้นตอนแรกเนี่ยจะเติม เอช ซี แอล นะครับไป hydrolyze โปรตีนนะครับที่อุณหภูมิ อ่ะเขาก็ให้ข้อมูลมาพี่ไม่อ่านแล้วกันเนาะก็ไปอ่านเอาเองนะครับโอเคเขาถามว่าข้อใดผิดนะครับโอเคก็เดี๋ยวพี่จะไล่ไปเลยแล้วกันเนาะโอเคข้อแรกนะครับเขาบอกว่ากากถั่วเหลืองมีแคลเซียม สองพันห้าร้อย พี พี เอ็ม โอเคเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า เอ่อ พี พี เอ็ม คืออะไรก่อนนะครับ พี พี เอ็ม เนี่ยก็คือการเอากรัมตัวถูกหารด้วยกรัมสารละลายซึ่งอาจอาจจะไม่ใช่กรัมก็ได้นะครับอาจจะเป็น เอ็ม แอล ตัวถูก เอ็ม แอล สารละลายหรืออาจจะเป็นกรัมตัวถูก M ส่วนด้วย เอ็ม แอล สารละลายก็ได้นะคือมันจะเป็นโดยมวลโดยปริมาตรหรือโดยมวลต่อปริมาตรก็ได้นะครับเป็นอะไรก็ได้นะแต่ในที่นี้ในบริบทนี้น่าจะเป็นกรัมต่อน่าจะเป็นโดยมวลเนาะโอเคเพราะฉะนั้นพี่ก็เอาเป็นกรัมตัวถูกหารด้วยกรัมสารละลายคูณด้วยหนึ่งล้านครับผมหนึ่งล้านคือสิบกำลังหกนะคือ พี พี เอ็ม อ่ะย่อมาจาก part per million โอเคนะ million ก็คือหนึ่งล้านเนาะหนึ่งล้านคือสิบกำลังหกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณด้วยสิบกำลังหกนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ล่ะมันต่างกับเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือคูณด้วยร้อยโอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เขาถามว่ากากถั่วเหลืองมีแคลเซียม สองพันห้าร้อย พี พี เอ็ม จริงไหมอ่ะเรามีเรามีข้อมูลจากตรงนี้ถูกไหมว่ากากถั่วเหลืองมีแคลเซียม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เราจะทำไงดีนะครับวิธีการก็คือสังเกตดูนะ เปอร์เซ็นต์กับ พี พี เอ็ม เนี่ยต่างกันแค่มันคูณร้อยกับคูณล้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะเอา พี พี เอ็ม ตรงนี้นะเราจะเอา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ หารด้วยหนึ่งร้อยครับผม เออเพื่อเพื่อเอาเพื่อตัดหนึ่งร้อยตรงนี้ทิ้งก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคูณ สิบกำลังหกแทน อ่าโอเคปะซึ่งมันจะได้เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ พี พี เอ็ม เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกแล้วนะครับข้อนี้ถูกเขาถามข้อใดผิดถูกไหมข้อหนึ่งถูกแล้ว ข้อสองนะครับเมื่อเติม เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม จะเกิดแก๊ส ซี โอ ทู จริงไหม โอเคพี่ต้องอธิบายอ่ะทีนี้เรามาอธิบายตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะ คือเขาเนี่ยนะเติมกรด เอช ซี แอล ลงไปถูกไหมครับ อ่าแล้วทีนี้เขาก็เติมโซโซเดียมคาร์บอเนตลงไปเพื่อปรับสภาพให้เป็นกรดเล็กน้อยหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าขั้นตอนแรกเนี่ยนะเขาเติมกรดจำนวนมากเติม เอช ซี แอล เกินอ่ะ จำนวนมากจนเกินนะ จนเกิน นะครับ โอเคไหม เออซึ่งถามว่าเวลาเราเติมโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับอะไรครับโซเดียมคาร์บอเนตตรงเนี้ยมันก็จะไปทำปฏิกิริยาทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ไงลิ้นพันละนะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็นี่เลยก็พี่ก็เขียนเลยสมการ เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม บวกกับ เอช ซี แอล ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น เอ็น เอ ซี แอล บวกกับ เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม ถูกไหม เออโทษที ได้เป็น เอช สอง ซี โอ สาม ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้เราเข้าใจว่าอะไรนะ เรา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 บอกว่าอะไรดี เอช สอง ซี โอ สาม เราจะไม่ไม่มีอย่างนี้ถูกไหมครับ โซเดียมคาร์บอเนต เอ่อ เอช สอง ซี โอ สาม เราจะไม่เขียนอย่างนี้ เราจะเขียนเป็นอะไร เอช ทู โอ บวกกับบวกกับอะไรครับ บวกกับ ซี โอ ทู ถูกไหมครับ เราจะไม่เขียนเป็น เอช สอง ซี โอ สาม นะ โอเคไหมครับ ไม่เขียนอย่างนี้นะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเกิด ซี โอ ทู จริงไหม จริงถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ติ๊กถูก ข้อสาม มันเกิดตะกอน ซี เอ ซี โอ สาม ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม โอ้โห อันนี้ยากละนะครับ คืออะไร อ่ะ เอาง่ายๆเลยน้อง ก็คือเราจะ คือเราตั้งต้นด้วย มันมีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ในนี้ถูกไหมครับ อืม มีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ในนี้ เรา เรา เราต้องการหาแคลเซียมคาร์บอเนตถูกไหม เพราะฉะนั้น point ของเราก็คือ เอ๊ะ เราก็ต้องไปหาแคลเซียมแล้ว แคลเซียมอยู่ตรงไหน แคลเซียมอยู่ในกากถั่วเหลืองตรงนี้ใช่ไหม เออ ซึ่งแคลเซียมเนี่ยมันอาจจะบวกกับทำปฏิกิริยาอะไรก็ไม่รู้แหละ หลายขั้นตอนเลยนะ สุดท้ายแล้วมันอาจจะได้เป็น ซี เอ ซี โอ สาม โอเคไหม เออ ซึ่งเขาหา เขาอยาก เขาต้องการหา เอ่อ น้ำหนักของแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ ที่จะเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ เออ อืม ซึ่ง ซึ่งเรา เราจะหายังไงดีนะครับ วิธีการคือง่ายมากเลยคืออะไรรู้ไหม คือ เราจะลักไก่โดยการใช้อย่างนี้ครับ คือเรารู้ว่าแคลเซียม อัตราส่วนของแคลเซียมต่อแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ทำไมอะพี่ ก็นี่ไง คือแคลเซียมมันก็เลขห้อยเป็นหนึ่งถูกไหม แคลเซียมคาร์บอเนตก็เลขห้อยเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว มัน มันก็จะมีเป็นอัตราส่วนของมันอ่ะ ก็เลยเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง โอเคไหม เออ เรา เราเดาอย่างนี้นะ เราเดาไปนะครับ เดาไป เดาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ลองคิดดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็มาคิดเลยนะครับ โอเค พี่ก็ก่อนอื่นเลยพี่จะ เอ่อ พี่ก็จะหาโมของ โมของแคลเซียมก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเราต้องการอะไรนะ โอเค อ่ะ เราหาก่อนนะ เราต้องการกรัมของแคลเซียมคาร์บอเนตถูกไหมครับ นี่คือ point ของเรานะ เรามีอะไร เรามีเปอร์เซ็นต์ของแคลเซียมถูกไหมครับ ถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์ของแคลเซียม เราก็หากรัมของแคลเซียมก่อน แล้วก็เปลี่ยนจากโมของแคลเซียมเป็น เอ้ย เปลี่ยนกรัมแคลเซียมเป็นโม เอ่อ โมแคล โมแคลเซียมนะครับ แคลเซียมสิไม่ใช่ C นะ เปลี่ยนกรัมเป็นโม แล้วก็เปลี่ยนโมของแคลเซียมเป็นโมของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ โอเคไหม แล้วก็จะได้เป็นกรัมของแคลเซียมคาร์บอเนต อ้า ไม่พอ ที่ไม่พอ ขออนุญาต อ่า เบียดเบียดกันหน่อยนะครับ ขออนุญาตจัดนะ อ่ะ ได้ตามนี้ละ นี่โอเคดีเลยมาเพราะฉะนั้นพี่หากรัมของแคลเซียมคาร์บอเนตก่อนเลย กรัมของแคลไม่ใช่แคลเซียมคาร์บอเนตกรัมของแคลเซียมก่อนเลยในกากหาจากไหนล่ะหาจากนี่ไงกากถั่วเหลืองนะครับเรามีกากถั่วเหลืองยี่สิบตันถูกไหมยี่สิบตันคือเท่าไหร่ ตันหนึ่งคือหนึ่ง หนึ่งพันกิโลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วมันคือยี่สิบคูณสิบกำลัง เอ่อ สิบกำลังสามคูณด้วยสิบกำลังสามอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคไหม หนึ่งพันกิโล โอเคเอออ่ะพี่จะใช้เป็นอย่างนี้แล้วกันพี่จะใช้เป็น พี่เปลี่ยนใจละพี่จะใช้เป็นเอ่อตรงนี้เป็นกิโลนะครับ พี่มียี่สิบคูณสิบกำลังสามกิโลโอเคไหมกิโลนะ เพราะว่าพี่มียี่สิบตันไง กิโลกรัม โอเคแล้วพี่ก็คูณด้วย แคลเอ่อ ศูนย์จุดสองห้า หารร้อย มาจากเปอร์เซ็นต์นะมาจากเปอร์เซ็นต์นะครับ พี่ก็จะได้ว่า เอ่อ พี่มี พี่มีกรัมแคลเซียมเนี่ยเท่ากับห้าคูณสิบกำลัง เอ่อห้าสิบเนาะห้าสิบกิโลโทษทีเออห้าสิบเลย ห้าสิบกิโลกรัม โอเคไหม ห้าสิบกิโลกรัมเข้าใจไหมครับอ่ะห้าสิบกิโลกรัมโอเคทีนี้พี่แปลงเป็นโม โมแคลเซียม ก็คือเอากรัมหารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู แต่ในที่นี้พี่จะใช้เป็นกิโลเลยนะก็ห้าสิบหารด้วยแคลเซียมคือเท่าไหร่แคลเซียมคือสักเอ่อ แคลเซียมคือสี่สิบถูกไหมเออใช่โอ้โหพี่ลืมละอ่ะเกือบลืมนะครับเกือบลืมมวลโมเลกุลแคลเซียมนะก็คือจะได้ไปละแต่อันเนี้ยพี่แทนเป็นกิโลครับผมเพราะฉะนั้นแล้วค่าที่ได้ออกมามันคือห้าส่วนสี่กิโลโม โอเคไหมกิโลโม อ่ะทีนี้พี่ก็จะรู้แล้วว่าอัตราส่วนระหว่างแคลเซียมต่อ เอ่อ ต่อแคลเซียมคาร์บอเนตอ่ะมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วโมแคลเซียมคาร์บอเนตอ่ะก็จะเท่ากับโมของแคลเซียมเลยนะครับ อ่ะปึ๊บปึ๊บ โอเคเพราะฉะนั้นพี่ก็จะรู้เลยว่ามันเท่ากับห้าส่วนสี่ กิโลโม ทีนี้ เราอยากแปลงแปลงโมเป็นกรัมทำไงดี ก็เอาโมโมคูณ เอ็ม ดับเบิลยู ถูกไหม เอ็ม ดับเบิลยู ของแคลเซียมคาร์บอเนตเท่าไหร่ก็คือแคลเซียมหนึ่งสี่สิบ คาร์คาร์บอนสิบสองอันนี้สี่สิบแปด โอ สี่สิบแปดกลายเป็นร้อยหนึ่งเห็นไหมก็จะเป็นห้าส่วนสี่คูณร้อยเนาะ อ่ะ ก็ได้เป็นกิโลกรัมเนาะอันนี้เพราะว่าเราใช้เราใช้เป็นกิโลโมไงโอเคไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม เพราะฉะนั้นแล้วถูกต้องนะครับก็คือเกิดตะกอนแคลเซียมคาร์บอเนตได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมโอเคไหมถูกต้องนะครับ เรียบร้อย ต่อไปมีโซเดียมเกิดโซเดียมคลอไรด์เกิดขึ้นทำให้มีรสเค็มโดยไม่ต้องเติมเกลือ อันนี้มีจริงไหมมีจริงถูกไหมจากจากขั้นตอนนี้ถูกไหมนี่เห็นไหมขั้นตอนนี้ เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ ห้า ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมข้อ ห้า ถึงผิดนะครับ โอเค เพราะว่าจำนวนโมลของสังเกตดูไหมลองดุลสมการดูนะน้องดุลสมการดู เราต้องดุลสมการเป็น สอง NaCl ถูกไหมอืมเอ่อคูณอ่ะแล้วก็ สอง หน้า HCl ด้วยนะครับโอเคถูกแล้วนะครับอ่ะเรียบร้อย เนี่ยเห็นปะสังเกตว่าอัตราส่วนระหว่าง เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม กับ NaCl เนี่ยมันเป็น หนึ่ง ต่อ สอง เพราะฉะนั้นแล้วโมมันจะไม่เท่ากัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ ห้า นั่นเอง โอเค อ่ะ เรียบร้อย